สวัสดีค่ะ ไมค์ที่ปรึกษาการขายมิตซูเตชะอัมพรค่ะ วันนี้นะคะไมค์ก็จะพาทุกท่านนะคะ มาส่งมอบรถคันนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ารถคันนี้เจ้าของคือใครและทำไมลูกค้าถึงเลือกออกรถที่มิตซูเตชะอัมพรไปเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อันนี้นะคะก็คือพี่อาร์มนะคะ เจ้าของรถคันนี้นะคะ ก็พี่อาร์มเนี่ยทำบริษัทรับเหมาฝ้านะคะ ชื่อบริษัทก็คืออาร์มฝ้าซิ่งดีไซน์นะคะ เดี๋ยวเราวันนี้นะคะมายก็จะพามาถามความรู้สึกของพี่อาร์มนะคะ ว่าทำไมพี่อาร์มถึงเลือกซื้อรถที่มิตซูเตชะอัมพรคะ
รถที่นี่ ซื้อง่ายบริการดีแล้วก็ เรื่องเครื่องยนต์ ทนทานแล้วก็อัตราเร่งเหมาะกับการ ขนส่งเหมาะกับการบรรทุก ตอบโจทย์กับการบรรทุกได้ดีมากครับ
ค่ะและ
เครื่องยนต์แกร่งแข็งแรงแล้วก็ รูปลักษณ์สวย
ค่ะพี่อาร์มซื้อรถกับไมค์ของมิตซูเนี่ยที่มิตซูเตชะอัมพรเนี่ยคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครับ คันที่สี่แล้วครับ
คันนี้เป็นคันที่สี่แล้วนะคะ
ครับ
และงานบริการของเราเป็นยังไงบ้างคะ
การบริการของที่นี่ดีมากครับผมขอชมว่าบริการดีตั้งแต่ก่อนขายและหลังการขายดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีครับมีโทรเช็คลูกค้าว่ารถเป็นยังไงบ้างรถใช้ดีไหมทางศูนย์นี้ เซลล์น่ารักทุกคนครับมีบริการเป็นอย่างดีคือโทรถามว่าพี่สะดวก เอารถเข้าศูนย์ไหมเอารถเข้ามาให้เราดูแลไหมอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ฝากถึงลูกค้าทุกคนนะถ้ากำลังจะหารถใช้งานผมแนะนำครับว่า mitsubishi ไม่ได้ด้อยกว่า รถตัวอื่นนะครับเอาเป็นว่าทั้งเครื่องยนต์และการบรรทุกและการใช้งานดีเยี่ยมครับแล้วก็ศูนย์ที่น่ารักก็คือ มิตซูเตชะพรบางแพครับเข้ามาดูกันได้ครับผมขอชมเชยว่าผมให้คะแนนมีสิบคะแนนผมให้สิบเอ็ดเลยครับดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะมายฝากถึงลูกค้านะคะที่ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนใจจะทำฝ้านะคะ ก็ติดต่อพี่อาร์มฝ้าซิ่งดีไซน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวมายจะขึ้นหน้าเพจของพี่เขาไว้นะคะ สนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ หรือลูกค้าสนใจรถมิตซูนะคะ ติดต่อเซลล์มายโดยตรงนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ ค่ะสำหรับคลิปนี้มายฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ